ถ่ายวิดีโอยังไงให้เสียงไม่พัง แถมปังแน่นอน ทำยังไงไปดูกัน สวัสดีค่ะ นัชชาเองค่ะ ในวันนี้นัทมีทริคเล็กๆน้อยๆในการทำวิดีโอให้เสียงไม่พัง แถมปังปุริเย่แน่นอน เป็นเทคนิคและทริคเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้ และทำให้งานวิดีโอของเพื่อนๆมีคุณภาพยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าหากว่าทุกๆคนอยากรู้กันแล้ว เราเริ่มไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนการ test ไมค์ wireless อย่างแรกเช็คสายแปลงเสียงว่าเรานั้นถ่ายกับกล้องหรือมือถือ ถ้าหากว่าถ่ายกับกล้องให้ใช้สาย ที อาร์ เอส สองขีด และถ้าหากถ่ายกับมือถือให้ใช้สาย ที อาร์ อาร์ เอส สามขีดนั่นเอง อย่างที่สองให้ดาวน์โหลดแอป Apogee แล้วต่อตัวรับเข้ากับ iPad หรือมือถือของเรา หากเป็น Android สามารถต่อตรงเข้าไปได้เลย หรือถ้าหากใครต่อกับโทรศัพท์มือถือจำพวก iPhone จำเป็นจะต้องใช้สายแปลง Lightning ก่อนนั่นเอง และทำการเปิดตัวแอปได้เลย อย่างที่สาม กดบันทึกทำการเคาะไมค์แล้วพูดว่า
เช็คไมค์ wireless ตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วกดปิด ซึ่งถ้าหากซื้อไมค์ไวเลสที่มี สอง ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับ อย่าลืมเช็คไมค์อีกตัวหนึ่งด้วย โดยการกดบันทึกแล้วเคาะตัวไมค์และพูดว่า
เช็คไมค์ wireless ตัวที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วกดปิด อย่างที่สี่ อย่าลืม test ไมค์หนีบปกด้วย วิธีการเช็คเหมือนกับการ test ไมค์ wireless โดยการกดบันทึกเคาะตัวไมค์และพูดว่า
เช็คไมค์หนีบปกตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วกดปิด ถ้ามีสองตัวส่ง อย่าลืมเช็คไมค์อีกตัวหนึ่งด้วย ถ้าหากในเซตไมค์ wireless ไม่มีสายเชื่อมต่อกับมือถือ ที อาร์ อาร์ เอส สามขีด สามารถซื้อ เอส ซี สี่ ตัวนี้ในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นได้ การตั้งค่ากล้องสำหรับการใช้ไมค์ไวเลส อย่างแรก ปรับการรับเสียงของตัวไมค์ไวเลสให้อยู่ในระดับเสียง สองถึงสาม ระดับ เช่น ถ้าหากเป็นไมค์ Beelink ห้าร้อย Pro ที่มีอยู่ถึง หก ระดับก็ให้ไปปรับให้เหลือ สองถึงสาม ระดับนั่นเอง อย่างที่สอง ปรับการรับเสียงจากตัวกล้องให้เป็นกำหนดเอง และไปปรับให้ไม่เกิน ลบสิบสอง เดซิเบล อย่างที่สาม เช็คระดับเสียงในตัวกล้องให้ไม่เกิน ลบสิบสอง เดซิเบล ถ้าอยากให้ดังขึ้นไปอีก ให้ไปปรับ ลบสิบสี่ เดซิเบล นั่นเอง อย่างที่สี่ สำคัญมากๆ ควรมอนิเตอร์เสียงทุกครั้งในการถ่าย โดยการใส่หูฟังนั่นเอง เทคนิคการใช้ไมค์ไวเลส ให้เราพยายามนำตัวรับและตัวส่งหันเข้าหากัน เพื่อให้สัญญาณส่งถึงกันเสมอ ซึ่งสัญญาณขาดขาดหายหายของไมค์ไวเลสถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติไม่ต้องกังวล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนเคยคือมอนิเตอร์เสียงโดยการใส่หูฟังเสมอ ซึ่งถ้าหากมอนิเตอร์เสียงไม่ได้ ไม่มีช่องใส่หูฟังก็ควรที่จะเช็คไฟล์วิดีโอของเราบ่อยๆ นั่นเอง และนี่ก็คือการถ่ายวิดีโอยังไงให้เสียงไม่พัง แถมปังปุริเย่แน่นอน หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหน ก็สามารถที่จะ ทิ้งคอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้เลย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับณัชชากับสองช่องทางนี้ด้วย ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ